พี่น้องกุ้งเด้งจานหนึ่งเลยค่ะ เนื้อหมู ผักบุ้ง กะหล่ำ หอยหอม มาพี่น้องบัดเนี่ยชาบูน้ำกันค่ะ สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมกับพี่น้อง มาเด้อบัดเนี่ยค่ะมากินชาบู เสียบ ลืมของ พาจะเบิง กินกระดูกปลา เห็นหมอปั๊บพี่น้อง เบิ้งน้ำจิ้ม หมูติดมันเอาเนื้อติดมัน มาแล้วพี่น้องเอาไป2คลิปบางคลิปมันลงไม่ได้ค่ะมันติดเพลง เขาแล้วเขาจะไปซื้อของ เบิ่งกุ้ง กินแตะกุ้ง หอย ขาดตะปูเนาะ กุ้งหอยถ้าไม่มีปูเกิดค่ะ ปูเนี่ยกล้ามปูปูอัด ต้มผักบุ้งไว้เปื่อยๆ อยู่หนองคายนะค่ะพี่น้องชาบูห่างอัศวรรณนี่แหละค่ะ เออดอกเอาหน่อย เสียบปะ ฮะ ไม่รู้เลยหรอ เนื้อติดมันน่ะแซ่บมันนุ่ม ลูกชิ้นปลาเป็นแซ่บนะแบบ ที่แรกว่าจะว่าป่าลงยันกลางขาคอ หมูหมักหอมหอม อะไรวะอันนั้นมั้ง
เอา ถึงนี่
ลบออกจากเพลงค่ะพี่น้อง กำลังแซ่บ
อยากไปดู
มาแล้วค่ะแซ่บ เห็นปะ ไม่เห็นหมอเนาะ มันมีมุมตั้งแต่ท้ายสองคนนั่นมันจะไปติดผู้อื่น โอ้มันโอ้คันต้มสุกพวกเป็นทั้งสี่เลย
เนี่ย
ลืมขาว เป็นเจลเลย หมูอันนี้หอมหอม เนาะ อืม อืม อืม
โอ้อะไรวะน่ะเราไม่
ฮะ อ๋อมันคันนั้นสุกหลายมันเละอีหลีตลาดเนาะมึงดู เออ เรื่องเห็ดปวกกันหน่อยเท่าไหร่แล้ว ไอ้เข็มเงี้ยว
แต่พูดดิ
ตับแซ่บนะ เนาะ ตับอันมักน้ำมันงาพี่น้อง หอยบ่มีหม่องกินปานใดงามอยู่แต่ว่าบ่มีหม่องกินเนาะเบิ่งดู บ่มีหม่องกิน
กินเปล่าอ่ะ
มากินแต่ละเทื่อ เหลือเวลาเป็นอีกชั่วโมงค่ะกินเอากินเอาโลด ก็เอาไปเฮ็ดอย่างอื่น เมื่อบ้านก็จะได้เลยเมื่องานขาวดำอีก
เราไม่กินแล้ว แล้วมันไม่ได้มันมาพ่อบุญอีก
บ่แม่ไปซอยบุญสาวเสริมจะไปงานดับ
อ่อนนะเขาเหนื่อย
ว่าเจ้าเหนื่อยอยู่เดี๋ยวให้มันมากัน เนื้อติดมันแซ่บค่ะ เบิ่ง แต่ละเหือเก็บตั้งหลาย ปลาแซลมอนได้อยู่ เอาไปใส่ในหม้อมันพี่น้อง พอยังบ่ถึง พอเนื้ออยู่เด็กมันมาละ เดี๋ยวเนื้ออีกจานจากจานกันค่ะ พี่ขอเนื้อเลยนะเอาเนื้อติดมันจ้ะ เอาทีหนึ่งกับกุ้ง
โอ้ ได้
มันไม่ได้กินอย่างอื่นเลยเนาะพี่น้องเนาะเขาก็กินแต่แนวเขามัก แต่มันจะเอิญบุฟเฟ่ต์มาเนาะ เนาะ ไรมาตรงไหนย่างก็ไม่อยาก อืม ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยว นี่เนื้อนี่แซ่บค่ะ เนื้อติดมัน เอามาหานะ เอาใส่ถาดมากเลยตังเอาผลไม้มานำ กินผลไม้ อย่างแซ่บอันนี้ กับกุ้ง คือกุ้งอันนี้นะไปย้ำกินเมื่อนานนะฮะแต่แซ่บนี่นะ ตับกับแซ่บอยู่ตับหมักน้ำมันงา มันจะเล่นกระเป๋าเนาะ เนื้อละลายในปากแซ่บๆ น่ะแซ่บปะเฮ้ยซิมมาไปเถอะ แต่ว่าสมมติอยาก ใส่เออมาอีกเนี่ย น่ะ มันต้องเฮ็ดสเปรย์ใส่ตู้เย็นไว้น้ำนิ่มเนาะ บางเทื่อมันบ่ทัน แล้วไปย่ามาก็กินแต่ไข่กับเต้าหู้ โอ้ เบิ่งกุ้งเบิ่งกุ้ง อันนี้กินดีแม่งกุ้ง มันกินง่ายเด่นไม่ได้ปอกเนาะ ฉันเอาปลาแซลมอนใส่ไปเลยมัน มันสิโต
ยังไม่อิ่มเลย ยังไม่อิ่มอ่ะ
ใส่อิ่มเลยพี่น้อง เนื้อกับกุ้ง กินแต่เนื้อกุ้งสาหร่าย ผักแค่นั้นแหละย่างก็กระซิมปะเปยไปเนาะค่ะเพราะว่าเขามาตั้งใจมากินเนี่ยเขาก็กินแค่3-4อย่างบ่เกินนี้ แต่กับกุ้งค่ะเสริมนะแน่นเลยค่ะ ให้เวลากับซีเซ็ตจะสามสั้น สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้แหละเด้อค่ะฝากพี่น้องกำลังใจสาวเสริมและกันในหุ่นดำเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเสริมทางพี่น้องเด้อค่ะ